โอเคนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็กลับไปกับผมสัวจากช่องSuaNoy Channel นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เราจะไปดูกันทางส่วนของตู้ตัวละครที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็ จะเป็นตัวละครเฟสที่ 5 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะมันเป็นเวอร์ชัน5 ใช่ปะนี่นะก็จะเป็น เกี่ยวกับดาบฟันวิญญาณนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะว่าที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ย ตัวไหนมันจะมี ความสามารถที่มันเกรียนๆกับคนอื่น แล้วก็น่าใช้กับคนอื่นเขานะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรม อะไรนะฉลอง500 sub ใช่ไหม3รางวัล ก็มีคนตอบถูกไปแล้วแบบถูกเป๊ะๆเลยนะ2คน หรือว่าไม่ใช่เป๊ะๆเลยสิ ใช้คำว่าผิดน้อยที่สุด2คนดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีตอนเย็นนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวให้ติดต่อทางแฟนเพจมาแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยจะเป็นเฮียวรินมารุนะครับ ตรงนี้เฮียวรินมารุ ก็ จะเป็นแบบแนวน้ำแข็งเลยก็เดี๋ยวค่อยจะมารีวิวแบบเจาะจงตามแต่ละตัวนะครับ ก็มีเป็นเฮียวรินมารุ เซบงซากุระนะครับ <coughs> แล้วก็มีเป็นชิรายุกินะครับ คือจะเป็นตัวที่หลายๆคนอวยนะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยผมก็กะว่าจะทำ6ดาวนะ หรือว่าอาจจะทำแค่5ดาวก็ต้องดูก่อนนะ เพราะว่า เดือนหน้ามันแบบมันมีตัวเข้าเยอะนะครับ แล้วก็ตัวที่4มูรามาสะนะ ตัวนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างจะโกงเลยในระดับหนึ่ง เพราะมันเป็นสายของมังกรแล้วมันตีล้วงแถวหลังนะครับ นี่นะ มันตีแถวหลัง เอามา combo คู่กับทีม speed หรือพวกแบบไอเซนอย่างเงี้ยบอกเลยระเบิดแถวหลังดีๆนี่เอง แล้วก็มีไฮเนโกะเข้ามา ตัวนี้ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวแก้ทางของชิรายุกิเลย คือมันลดอัตราลด damage ของเป้าหมายลงนะครับ ส่วนชิรายุกิมันจะเพิ่มอัตราลด damage นะ ก็มันก็จะสูสีคู่ขี้กันนะ คือไอ้ตัวหนึ่งก็ลดตัวหนึ่งก็เพิ่มนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวแก้ทางกันเลย แล้วก็มีเป็นโฮชิกิมารุนะครับ ตัวนี้ ผมยังไม่ได้ดู skill นะ แต่ที่เห็นมาคร่าวๆ น่าจะเป็นตีแถวหน้าใช่ไหมนี่ไงตีแถวหน้าจริงๆด้วย ไหนดู skill สิ ลด damage เดี๋ยวผมค่อยรีวิวแบบตัว SSR แบบเจาะจงก็แล้วไอ้ตัว UR แบบเจาะจงก็แล้วกันนะ วันนี้เราจะดูแบบผ่านๆก่อนนะ แล้วก็จะไปดูแค่ตัวที่มันน่าสนใจ ตรงนี้จะเป็นคาเทนเคียวโคสึของเคียวราคุนะครับ ก็ เป็นสายแท้ง ตีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลดฟื้นฟู fury เดี๋ยวดูกันต่อที่ตัวละครหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนอวยนะครับ คาเซชินีนะ จริงๆผมว่าเคยทำคลิปรีวิวแยกไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยวจะมาอ่าน skill ซะหน่อย ฟันต่อเนื่องสร้างความเสียหายแก่ศัตรู1ตัวนะ skill ครั้งนี้จะเสริมอัตราทะลวง 50% หากว่า HP ของเป้าหมาย ต่ำกว่า 70% น่าจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 60% ก็บอกเลยนะว่าเสริมอัตราทะลวงคือทำให้มีโอกาสทะลุบล็อกนะ 50% เลย แล้วก็เพิ่มความเสียหายหากว่าเป้าหมายเลือดต่ำกว่า 70% ถือว่าค่อนข้างจะรุนแรงนะสำหรับคาเซชินี้นะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะมาช่วงไหน แต่น่าจะมาช่วงท้ายๆเลยแหละ ประมาณท้ายๆเดือนหน้า หรือไม่ก็อาจจะอีกประมาณ 2-3 เดือนหน้าได้แหละ อันนี้จะเป็นการโจมตี unit ที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับ ใคร damage สูงสุดตัวนั้นโดนปาดนะครับ ปาดแรงด้วยแล้วประเด็นน่ะ ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากจะดูคลิปรีวิวแยกก็สามารถไปดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะ ก็สามารถไป ย้อนดูได้นะ ผมรีวิวไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกันต่อที่ตัวละครตัวต่อไปนะ โซเกียวโนะโคโตวาริของ มันชื่อว่าอะไรวะ อุคิทาเกะของอุคิทาเกะนะ <coughs> spoil ได้ไหม อุคิทาเกะตุยเรียบร้อยแล้ว <laughs> spoil เลย ก็ที่ผมไปเห็นมานะ มันจะมี bug หนึ่ง bug ในหอนะ คือให้ โซเรโนชิรายุกิเปิดไปก่อนแล้วเอากริมจอคริสต์มาสอะเตะตามนะ ทุกตัวคือจะโดน damage แล้วตายกันหมดเลยนะ แล้วเป็น damage ที่เวอร์มากนะ คือโดนตัวหนึ่งนี่เป็นร้อยล้านเลย ไม่รู้นะว่ามันแก้หรือยังนะ หรือว่าเป็นแค่เซิร์ฟนอกนะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่แก้นี่ก็เดี๋ยวเซิร์ฟไทยเราเอาไปลองเล่นกัน ถ้าตอนมันเข้ามานะ ถ้ายังไม่ลืมด้วย แล้วก็ต่อมาจะเป็นสโมสรผึ้งน้อยนะครับ ชิโซกิจิโซนะ อาจิโซงิจิโซ ก็ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะ ก็บอกเลยนะว่า skill ค่อนข้างจะเกรียนเลย คืออัมพาตค่อนข้างสูงเลยนะ ไปกันต่อที่ตัวละครจาก part นะครับนี่นะ คือจะเป็นตัวละครจาก part ทั้งหมดเลยนะที่อยู่ตรงนี้ 5 ตัวละครนี้นะครับ ต่อไปก็ที่ผมได้ไปดูมาคาดการไว้น่าจะเป็นของฮินาโมรินะที่จะต่อจากกิม ไม่ใช่กิมจอสิที่จะต่อจากเรนจินะ เพราะว่า ชุดมันต่อกันนะ แล้วก็คงจะเป็นป้าต่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันอยู่แบบชุดมันใกล้กันอะ แล้วก็เนี่ยผมบอกเลยนะว่าอุนคิโอร่าเนี่ยคือแบบหล่อกินขาดจัดอะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าป้าอุโนฮานะกับอุนคิโอร่าเนี่ยมันเกรียนนะ เดี๋ยวลองอ่าน skill สักหน่อย ป้าเพิ่มต้านคีให้ตัวเอง 20% 2 รอบ ulti heal ทั้งทีมนะครับ แล้วก็ ออนเซนเพิ่มอัตราบล็อก 15% ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะโกงนะ คือเพิ่มอัตราบล็อกแล้วก็อัตราต้าน critical นะ อันนี้ สำหรับ passive skill นะดูซิอัตราลด damage เพิ่มขึ้น โอ้ทำไมเล่นไปนะ คือถ้าเกิดว่าทีมเรามีตัวตาย1คนนะ มันจะเพิ่มโล่ให้กับตัวละครในทีมเราเท่ากับ 50% ของ HP สูงสุดของตัวเองนะ ก็คือ ป้ามีเลือดเท่าไหร่ มันจะได้รับโล่ครึ่งหนึ่งของเลือดป้า สมมติเลือดมีล้านหนึ่งได้รับโล่500,000อย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าเกรียนเกรียนมากๆเลยนะ ถ้าจะเอาป้าลงไปเล่นนะผมว่าใช้ได้เลย แล้วก็อุนคิโอล่าเนี่ยดูซิ โอ้โห โคตรเท่อะดูดิทุกคน เท่จัด ดู เนี่ย เป็นไง โอ้โห อย่างเท่แล้วกรอบข้างหลังมันเป็นสีแบบ สีเหลืองไง เพราะว่ามันเป็นตัวละครในอ่างนะแบบกรอบทองโคตรเท่ ไหนดู skill ซิ สร้างความเสียหายแก่ศัตรู1ราย มีอัตรา 50% stun เป้าหมายนะครับ ต่อเนื่อง1รอบ เพิ่ม damage crit ให้กับ unit ฝ่ายตนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด 25% เกินปุยมุ้ย เพิ่มอัตรา เพิ่ม damage crit 25% พอๆกับลูเคีย buff เลยนะทำมันเล่นไป ลดอัตราต้านคีเป้าหมายลง 15% นะ แล้วก็เพิ่มเวลาแสดง อันนี้น่าจะเป็น buff พิเศษนะ เพิ่ม damage fury 15% นะครับ ซ้อนทับกันไม่ได้ โอเค ก็แปลว่าได้แค่อันเดียว เพิ่ม damage fury ขึ้นก็ คาดว่าน่าจะเป็น 20% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนในทีมนะ 20% นะ เพิ่ม damage fury แล้วก็เพิ่ม พลังโจมตีเพื่อนในทีมนะ บอกเลยว่าจะเป็น part ที่ข้ามไม่ได้เลย เพราะว่ามันเอามา buff ได้นะ แล้วก็มี skill พิเศษมันอีก ไหนดู passive skill ซิ ตัวเอกปาร์ตี้ สมาคมศิษย์เก่าคิโอล่า ศิษย์เก่าโรงเรียนไหนว่าใครรับมึงเข้าเนี่ย อัตรา damage เพิ่มขึ้นเมื่ออยู่ในแต่ละรอบคุณคิดว่าจะได้รับ เพิ่มอัตราต้านคีให้กับเพื่อน 15% โอเค อันนี้ถือว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะ อารมณ์คล้ายไอเซนนะ เพิ่มอัตรา เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ไอเซนสิ อารมณ์คล้ายป้านะ เพิ่มอัตราต้านคี แต่มันจะโกงตรงที่ skill ปลุกตื่นเนี่ยแหละ คือเพิ่ม fury เอ้ย เพิ่ม damage fury แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนในทีมนะ บอกเลยว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัว buff ที่เกรียนพอสมควรเลย ไหนดูซิเคียวราคุ นักพุ่งเหลาใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่เคียวราคุ มาราดาเมะอิคาคุ ไม่เป็นว่าเดี๋ยวผมจะมา รีวิวแบบเจาะจงตามทีละตัวเลยแล้วกันนะ ก็ตอนนี้คือขอแบบไปลวกๆเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นอิคาคุ อิคาคุนี่คือเหมือนตัวละครมันคือแบบเขาเอามากระจายลงให้แบบเป็นเหมือนกับอยู่ในชีวิตประจำวันนะอย่างนี้ก็เป็น อุนคิโอล่าปาร์ตี้นะ อันนี้ก็เป็นเคียวราคุ ไม่ใช่เคียวราคุสิ เป็นอะไรกับเคียวราคุวะ อิคาคุ มันคู่ๆเหมือนกันผมก็หลงหมดแล้วตอนเนี้ย ก็อิคาคุนะครับ ก็ น่าจะเป็นกีฬา เขาเรียกว่านะพุ่งไม่ใช่พุ่งหลาสิปลาไก่อะอะไรสักอย่างไม่รู้อะว่ามันคือกีฬาหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่า น่าจะเป็นกีฬาแหละเพราะมีผ้าพัดคอนะมาวิเคราะห์ตัวละครเฉย โทชิโร่สเก็ตนะสเก็ตหิมะ แล้วก็โมโมนี่คือแบบตายบ่อยๆนะในเรื่องเนี่ยตายโดนแทงรัวๆไม่ใช่ตายเจ็บหนัก บทอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะตู้ทั้งหมดก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะคือบอกเลยว่า เพิ่มตัวมาค่อนข้างเยอะแต่ก็ผมมีแววว่าอาจจะข้ามบุงเอสึนะครับอาจจะเอามาแค่ตั้งโปรไฟล์หล่อๆแค่นั้นแหละ แล้วก็ จะไปเอาตัวกิจกรรมนะเพราะว่าแบบ Burn the Witch เนี่ยมันตัว limited ไงเราเก็บ Burn the Witch ก่อนดีกว่าแล้วที่เหลือเราแบบเราไม่ทันเราค่อยแลกเอานะเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยมันจะคุ้มกว่า เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็มาบ่นให้ฟังแค่นี้แหละแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันคนที่รอรางวัลอยู่นะบอกเลยว่า เตรียมตัวได้เลย ไปแล้วบ๊ายบาย